สามปัจจัยสำคัญที่ชาวราศีตุลควรจะต้องพึงรู้ในช่วงเวลานี้ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย ในเรื่องแรกนะครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับ คุณมักจะถูกมองว่าเป็นพวกที่ชอบแสวงหา แนวโน้มของสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องของเทคโนโลยี เป็นเรื่องของมวลชนคนหมู่มากที่ดี คุณนั้นรู้และเข้าใจว่าสาธารณชนเหล่านั้นนะครับ ต้องการอะไร หรือพูดง่ายๆว่าคุณถูกมองว่าเป็นพวกกูรู ผู้ที่เข้าใจปัจจุบันและเทรนด์ในอนาคต นั่นเอง พวกเขามองคุณบวกมากๆอีกด้วย ในปัจจัยเรื่องของโอกาสโชคลาภของคุณ สิ่งดีของคุณก็คือเกิดจากการที่คุณใช้องค์ความรู้ต่างๆ จากปัจจุบันและแนวโน้มของอนาคตที่มีโอกาสที่มันจะดีเพื่ออะไรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายากๆหรือปัญหาที่มันมีความละเอียดอ่อน หรือมีความอ่อนไหวสูงๆเนี่ยให้มันอยู่ในสภาพที่ถูกแก้ไขได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับ สามารถที่จะลดความซับซ้อนซ่อนเงื่อนลงไปได้มากๆนั่นเองประมาณนี้ ซึ่งคุณก็ทำมันได้ดีเชียวนั่นแหละนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นโอกาสอันดีของคุณนั่นเอง ในแนวทางปัจจัยเรื่องของการเสริมดวงสำหรับชาวตุล คุณมักจะมีโชคแบบฟลุกๆนะครับ แบบมากระดวงนะครับ เหมาะกับกิจการที่ไม่ต้องแข่งขัน และแนวแบบเพื่อความสงบ ทำอะไรก็ตามเนี่ย คิดงานแบบเงียบๆในมุมสงบจะมีความสำเร็จ และที่สำคัญยึดถือคำมั่นสัญญา หรือยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต ในสิ่งที่คุณทำเป็นอย่างดี ล้วนเป็นปัจจัยเกื้อหนุนทำให้ดวงชะตาของคุณดียิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง หรือคุณอาจจะทำบุญแบบ เขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ช่วยแนววิทยาศาสตร์ หรือแนวแบบเทคโนโลยีในเรื่องของการปกป้องการปกครอง หรือเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนทหารหรือตำรวจก็ได้เช่นกันนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ เก้าถึงยี่สิบสอง กันยายน หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ